สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวเนี่ย ของเล่นแมวครับตอนนี้ของเล่นแมวตัวนี้ อ้าวมาดูกันของเล่นแมวกันดีกว่าครับของเล่นแมวตัวนี้ ด้านล่างก็จะมีใส่ถ่านนะครับ2ก้อนนะครับเราจะมาใส่กันเลย เริ่มจากก้อนที่1ก่อนเลยนะครับ มา ก็ไป ก้อนที่2นี่ ปิดนี่ ลองเปิดสวิตช์ดูครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง เอ้าแมวตัวนี้ โอ้ เอ้าแมวตัวนี้หางกระดิกได้ครับหางมันกระดิกได้นี่ดูด้านข้างเลยครับ โอ้ตามีไฟเลยครับตัวนี้ แหม เหมียวเหมียวเหมียวครับนี่ร้องเหมียวเหมียวนี่หางดูหางมันครับนี่ หน้าตาน่ารักมากครับแน่เจอกับหมา Pikachu แล้วหน่อย อ้าวนี่ หมา Pikachu เราเนี่ยอ้าว มีอะไรครับมีหมาม่วงหน่อยหมาม่วงมาต้อนรับหน่อยแล้วนี่เห่ากันใหญ่เลย มีหมาอะไรครับ ตัวนี้ นี่ เอ้าหมาสีฟ้าตัวนี้เห่าเลยครับเห่าครับเห่าครับเห่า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  โอ้ โห อ้าว ไปก่อนไปก่อนมีอะไรครับ Iron Man ของเรา เต้นนำขบวนหน่อยแล้ว เอา เอ้ามีอะไรอีกครับ โอ้วัวเอาวัวตัวนี้ไม่เดินอีกแล้ววัวตัวนี้ไม่เดินอีกแล้ว อ๋อเดี๋ยวนะ เอ้วัวครับวัว อ๋อนี่ เอา เน่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย